ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບໃໝ່ໆຂອງ Mac Back Joe ເນາະເອີເນື່ອງຈາກວ່າຂ້ອຍຈະໄດ້ເອົາຄລິບນີ້ໄປອວດໃຫ້ເຂົາເບິ່ງວ່າຂ້ອຍກໍເປັນຜູ້ໜຶ່ງທີ່ຈະສາມາດສ້າງຕົວເອງໃຫ້ເປັນຢູທູບເບີໄດ້ໃນພາຍພາກໜ້າອາດຈະບໍ່ແມ່ນປີນີ້ແຕ່ກໍບໍ່ແມ່ນປີໜ້າອາດຈະເປັນປີປີຕໍ່ໄປເນາະເນື່ອງຈາກວ່າການເຮັດຫຍັງມັນຕ້ອງໃຊ້ເວລາເນາະສະນັ້ນໃຫ້ທຸກຄົນຊ່ວຍ support ສະໜັບສະໜູນຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ເດີ້ໃຫ້ຜ່ານ YouTube ໃຫ້ເປັນຢູທູບເບີນະຂ້ອຍຈະເອົາຄວາມສຳເລັດຂອງໄປໃຫ້ໃຫ້ເຂົາເບິ່ງເນື່ອງຈາກວ່າຕອນນີ້ນີ້ກະແສຄົນອ້ອມໂຕຫຼືວ່າຫຍັງເຂົາມັກມາເວົ້າເນາະແບບວ່າ ສິ່ງທີ່ເຈົ້າຈະເຮັດມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເຂົາກໍບອກຊັ້ນຊີ້ນະແລ້ວບາງບາງບາງຄົນກໍດີນະທຸກຄົນບາງຄົນກໍເວົ້າດີແລ້ວບາງຄົນກໍເວົ້າບໍ່ດີ ແຕ່ເຮົາໄດ້ເຮັດໄປແລ້ວເນາະເຮົາຈະສູ້ສຸດໃຈເນາະທຸກຄົນເນາະຂ້ອຍກໍເຊື່ອໃນຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງຂ້ອຍເນາະຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍກໍສາມາດ ເປັນຢູທູບເບີຂອງຄົນລາວຄົນໜຶ່ງໄດ້ໃນຕໍ່ໄປເນາະແບບຂ້ອຍວ່າໄປທຸກຄົນ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมอยู่กับผมหนึ่งวัน วันนี้เราอยู่ที่นานะครับ
A few moments later.
เออวันนี้ผมจะมาทำคลิปตามคำขอของ เอฟ ซี หลายคนที่เขามาหาผมอยู่ถึงบ้านอยู่
A few moments later.
ฉะนั้นข้อยจึงฝากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปใหม่ๆของ Mac Back Joe เนาะเออเนื่องจากว่าข้อยจะได้เอาคลิปนี้ ไปอวดให้เขาเบิ่งว่าข้อยก็เป็นผู้หนึ่งที่จะสามารถสร้างตัวเองให้เป็นยูทูบเบอร์ได้ในภายภาคหน้าอาจจะบ่แม่นปีนี้แต่ก็บ่แม่นปีหน้าอาจจะเป็นปีปีต่อไปเนาะเนื่องจากว่าการเฮ็ดหยังมันต้องใช้เวลาเนาะฉะนั้นให้ทุกคนช่วย support สนับสนุนผู้ชายคนนี้เด้อให้ผ่าน YouTube ให้เป็นยูทูบเบอร์นะข้อยจะเอาความสำเร็จของไปให้ให้เขาเบิ่งเนื่องจากว่าตอนนี้นี่กระแสคนอ้อมโตหรือว่าหยังเขามักมาเว้าเนาะแบบว่า สิ่งที่เจ้าจะเฮ็ดมันเป็นไปบ่ได้เขาก็บอกซั่นซี้นะแล้วบางบางบางคนก็ดีนะทุกคนบางคนก็เว้าดีแล้วบางคนก็เว้าบ่ดี แต่เฮาได้เฮ็ดไปแล้วเนาะเฮาสู้สุดใจเนาะทุกคนเนาะข้อยก็เชื่อในความตั้งใจของข้อยเนาะข้อยว่าข้อยก็สามารถ เป็นยูทูบเบอร์ของคนลาวคนหนึ่งได้ในต่อไปเนาะแบบข้อยว่าไปทุกคน ซึ่งว่าเขาก็ได้บอกเฮาว่าเอาขี้หมิ่นดำๆมาทาหน้าแล้วก็กินหมากม่วงเต้นคือลิงเทิงกกไม้สิเขาเขาบอกว่าดังแน่นอนไปเดี๋ยวเฮาสิลองเฮ็ดตามเขาเบิ่งเนาะไปทุกคนขี้หมิ่นหมอเฮาก็ได้เตรียมไปแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิทาเนาะนี่นี่
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
ดำหรือบ่ทุกคนดำพอหรือบ่เอาอีกว่านี่ผมฝากถึงน้องคนนั้นนะที่บอกว่าผมให้ผมทำคลิปแบบนี้ ผมฝากน้องคนนั้นช่วยแชร์นะครับทุกคน ดำพอหรือยังวะ นี่ทุกคน เขาบอกให้ผมถอดเสื้อแล้วก็ฟ้อนเหมือนกับลิงนะ เขาบอกผมถอดเสื้อแล้วก็เต้นก็ฟ้อนคือกับลิงเนาะแต่ผมไม่ถอดเสื้อนะผมกลัวว่า YouTube มันจะแบนนะเนื่องจากว่าผมก็เป็นมือใหม่ผมยังไม่ค่อยถนัดเรื่องแบบนี้นะดำยังทุกคนน่าจะพอแล้วนะนี่ล้างมือก่อนทุกคนเดี๋ยวจะไปกินหมักม่วงผมก็งงนะทำไมเขาถึงบอกว่าผมทำคลิปแบบนี้เนื่องจากว่าน้องคนนั้นก็เป็น เอฟ ซี ผมผมก็ทำตามเขาที่ผมก็จะทำตามที่เขาบอกนะทุกคนนะเออนะทุกคนทุกคนดูสิกบหมักม่วงเยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราจะไปเอาแจวนี่คือเจลของเราที่เหลือเราก็ไปหาเก็บมะม่วงก่อนไปทุกคนตัดภาพตอนที่ไปเก็บมะม่วงกันเลย
A few moments later.
มะม่วงเราสดๆร้อนๆเด็ดจากต้นเลยเนี่ยต้นประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมียางเยอะน้อยหนึ่งนะนี่นี่ต้นผมเก็บประมาณสี่ห้าหน่วยนะเออมันมันกาค่อนข้างที่ว่าผมนึกว่ามัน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 ก็จะอยู่สูงน้อยหนึ่งนะตามมาตามมานี่นี่คนดูนี่นี่ก็จะเป็นหมากม่วงจะเป็นหมากม่วงธรรมชาตินะเราไม่ได้รดน้ำเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทิ้งตามธรรมชาติเป็นหมากเขากินไม่เป็นก็ไม่กินเราแฟร์ครับนี่กูเดินกูเดินมาทางนั้นกูได้มะม่วงสองหน่วยไปทุกคนหาเก็บกันต่อเราเก็บประมาณเราจะเก็บประมาณ สามสี่ หมากพอ ขั้นแรก เราลืมเอามีดมา เราต้องทำยังไงวะโอ้เอาแบบนี้ได้แล้วนี่ถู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 แบบนี้ก็ได้นะนี่ถูแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเดี๋ยวจะมาดามงดราม่าว่าผมกินไม่สะอาด ผมก็ล้างน้ำแล้วทุกคนนี่นี่นี่คือพิสดารมากเลยคนน้ำเราก็ตักจากในสระข้างทางผมขอย้ำนะทุกคนให้เถอะเออผมขอย้ำนะทุกคนฝากถึงน้องคนนั้นว่าให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเราจะกินมะม่วงสามแบบแบบที่หนึ่งกินอยู่กินดีๆแบบที่สองเรากินแล้วเราจะฟ้อนนะเออแบบที่สามเราจะกินทั้งกกมะม่วงเอามะม่วงกินทั้งกกมะม่วงเออทุกคนน่าจะได้ยินแต่ทุกคนไม่เคยทำหรอกเพราะผมเชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีอ่ะและตอนนี้ผมกำลังมากินผมจะลองพูดแบบบ่าวเท้า Channel นะเนื่องจากว่าผมก็เป็น เอฟ ซี ของเขาเขาเป็นคนไทยที่ว่าดังมากๆและก็รวยมากๆเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งที่ผมนับถือและผมให้เขาเป็นไอดอลอันดับสองเลยนะแต่ว่าไอดอลอันดับหนึ่งของผมคือสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮนะเออนี่คือไอดอลของผมโอ้ยทุกคนมันมีมดอ่ะกินมะม่วงกินมะม่วงกลางมดแดงดูสินี่นี่นี่ดูสินี่อู้แต่ไงผมก็จะอดทนกินให้ทุกคนดูนะนี่หน่วยแรกทุกคนจุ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 แบบบาวเท้ากินเลยทุกคนนี่นี่บาวเท้าอืมอืมบ่าวเท้าเขาไม่กินแบบนี้หรอกเขากินแบบสุภาพมากนะแต่คลิปของเขาคำที่สองอืมหมักม่วงมาทันโตปานไหนอ๋อหมดหมดหมดขบพ้นได้ไปหมดเลย อืม คนดูหมด อืม ผมว่าทุกคน กินธรรมดาโลกไม่จำ แต่ผมจะกินแบบไปร่างกายให้ทุกคนดูนะ ตามมานี่ตามมานี่ กินธรรมดาไม่จำเพราะผมเป็น เอฟ ซี ของพี่แจ็คแป๊บโฮนะเออ ผมจะลองกินแบบโหดๆเหมือนแจ็คแป๊บโฮดู ตามมาตามมา กินยังไงวะ กระเป๋านี่ก่อนแล้วกัน กินยังไงวะ อืม ทำยังไงวะ นี่ ผมจะลองกินแบบนี้นะกูน้ำไหน
A few moments later.
กูน้ำไหนกูน้ำไหน ผมจะลองกินแบบนี้นะ นี่ อืม เออ นั่งกินธรรมดาก็ได้โอ้ไม่เห็นจะทรมานเลย คนเรานี่ก็หาสรรหาเรื่องนะ กินอยู่ดีก็ได้ ต้องกินลีลาอย่างนั้นลีลาอย่างนี้ แต่ผมทำอย่างนี้นะผมทำได้ แต่ถ้าติดว่าผมไม่ขี้ขลาด เปรี้ยว ถ้าใครอยากกินมะม่วง ก็เชิญปลูก พอปลูกแล้วมึงจะได้กิน ถ้ามึงไปซื้อมึงได้กินแค่วันเดียว ถ้ามึงปลูกมึงจะได้กินตลอดชีวิตคำนี้ฝาก เอาละทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปใหม่ๆของ Mac Back Joe นะ ที่สำคัญ ฝากถึงไอ้น้องนั้นที่บอกให้ผมทำคลิปแบบนี้ ฝากถึงเขาให้ด้วยทุกคนช่วยแชร์ให้ถึงมือเขา ผมลงทุนทำเพื่อเขาขนาดนี้ถ้าเขาไม่กดแชร์และไม่กดติดตามผม ผมคงต้องผิดหวังแหละบ๊ายบายทุกคน